เข้มหัสวีร์ลุ้นเป็นแฟน หอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่เซอร์ไพรส์มุกดา สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมลุ้นเป็นแฟนกันเข้มหัสวีร์หอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่เซอร์ไพรส์มุกดานรินทร์รักษ์ในงานวันเกิด งานนี้หวานจนแฟนคลับแทบทนดูไม่ได้ และก็เป็นคู่จิ้นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับต่างเชียร์ให้เป็นคู่จริงนอกจอกันหนักมากสำหรับคู่ของพระนางช่องเจ็ดสีอย่างเข้มหัสวีร์กับมุกดานรินทร์รักษ์นั่นเอง เพราะอยู่ด้วยกันแล้วความน่ารักเคมีตรงกันประกอบกับมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดีจากการได้ร่วมงานกันอยู่บ่อยๆ ครั้งนั่นเอง ซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของหนิงปณิตาผู้จัดคนเก่งที่ทั้งสองคนเคยยกให้เป็นคุณแม่ในวงการได้ลงคลิปน่ารัก เข้มซื้อของมาเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้กับมุกดา ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก เพราะเข้มตั้งใจที่จะซื้อของขวัญนี้ให้เลยทีเดียว เป็นสร้อยข้อมือหลุยส์วิตตองนั่นเอง ซึ่งมุกดาได้เอ่ยขอบคุณแบบเขินๆเล็กๆ ทางด้านหนิงปณิตาก็ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า พ่อจ๋าแฮชแท็กหัสวีร์ให้ของขวัญ birthday แม่จ๋า ไม่รู้จะแคปชั่นอะไรช่วยหน่อยแฮชแท็ก buddy และก็เรียกได้เลยว่าเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆ สนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เล่นละครคู่กันเรื่องแรกจนถึงปัจจุบันที่กลับมาคู่กันในเรื่องที่ 2 ในเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ก็ทำเรตติ้งเปิดตัวอย่างสวยงาม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเป็นคู่จริงอย่างที่แฟนๆ ฝันไว้สักที เพราะก่อนหน้านี้ที่เคยลุ้นกันมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่สาวมุกดาเข้าร่วมพิธีประสาทปริญญาบัตรและปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั่นเอง ซึ่งพระเอกคู่จิ้นก็ได้หอบช่อดอกไม้ช่อโตมาร่วมยินดีด้วยเช่นกันทำเอาแฟนๆแอบฟินกันเบาๆกับโมเมนต์ที่ดีต่อใจนั่นเอง และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะมีโมเมนต์มาให้ลุ้นกันอย่างต่อเนื่อง เมื่อหนุ่มเข้มก็หอบช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์สาวมุกดาในงานปาร์ตี้วันเกิดที่ผ่านมาทั้งที่เจ้าตัวก็ให้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าแล้ว ไม่ฟินได้ไงเมื่อเขาทั้งคู่ก็ได้ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กันและกันและได้ยืนข้างๆ แถมอยู่ในไลฟ์และ IG Story ของพี่ชายของเธออีกด้วยนั่นเอง อย่างไรก็ตามทางเราก็อยากจะเชียร์ให้จากเป็นคู่จิ้นให้กลายเป็นคู่จริงอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงด้วยนะครับผมคุณผู้ชม